เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกม เอ สาม ทางเรามีร้านจรชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีจากช่องผมเองด้วยนะครับที่สำคัญมีเกมมือถืออีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่นเกม Gunship Battle Crypto Conflict นะฮะและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปที่ด้านล่างนะครับผมมีเพจมี ไลน์ แล้วก็มีเบอร์โทรสามช่องทางเลยนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม เอ สาม Still Life กันนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสายฟรีหรือสายลงทุนน้อยนะครับผมที่อยากจะมีขนนกนะครับผมว่ามันหามาจากไหนนะฮะโอเคขนนกเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับมันเอาไว้ทำอะไรนะครับมันเอาไว้ในการล่าแร่เพื่อที่จะเอาแร่ไป earn เหรียญนะครับผมแล้ว หลายคนนะครับติดปัญหาเรื่อง เอ สาม Member อ่า เอ สาม Member นะครับ เนื่องจากว่าทุกคนน่ะ อยากจะดันมาถึงเลเวลเจ็ดเลเวลเจ็ดเนี่ยสำหรับเกมนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับทุกคนการที่เราเลเวลเจ็ดได้เราจะสามารถขายของ auto ได้นะครับ เรา bot อยู่มันก็ได้ของมามันขายมันขายมันขายเลยนะฮะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับที่พลาดไม่ได้แถมได้ขนนกวันละห้าร้อยด้วย แล้วตรงนี้นะครับมัน สายฟรีมันสามารถทำได้ไหมหรือสายที่ลงทุนน้อยๆทำได้ไหมเดี๋ยวผมจะมาพูดเลยนะครับว่า สายฟรีมีสิทธิ์ทำได้นะครับ แต่คุณต้องขยันนะคุณต้องขยันพอสมควรเลยนะครับผมเกมนี้เขาไม่ได้ปิดกั้นอะไรขนาดนั้นนะฮะก็มาดูกันนะครับผมจริงๆไอ้คำว่าไม่ได้ปิดกั้นแต่เขาก็เปิดโอกาสให้แต่ว่าคุณก็ต้องสู้หน่อยนะเพราะเราเข้ามาเล่นแบบอาจจะไม่ได้ลงทุนมากนะเขาก็ยังเปิดโอกาสให้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมก็มาดูตรงนี้เลยนะครับผมเข้าไปที่ พัฒนาไอ้ขออภัยกิจกรรมผลงานทุกคนเห็นไหมครับค่าผลงานของผมอยู่ที่ระดับสี่สิบสี่เห็นไหมครับทุกคนนะครับได้จะได้พลังตามเลเวลด้วยนะครับตรงนี้คือค่า อี เอ็กซ์ พี ของผลงานทุกคนทำตามตรงนี้เลยเนี่ยทำตาม quest เนี่ยต่อสู้กิลอุปกรณ์พัฒนาโซลิงเกอร์ร่วมเดินทางอื่นๆ ทุกคนเนี่ยทำไปเลยนะครับได้ทั้งเพชรได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ผลงานด้วยถ้าได้ปุ๊บเลเวลหนึ่งมันก็จะได้ค่า member ถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบไม่น้อยผมบอกเลยไม่น้อย เพราะหนึ่งเห็นไหมครับ มันขึ้นเรื่อยๆนะสี่ร้อยเจ็ดสิบเลเวลสี่สิบห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่สิบหก ห้าร้อยสามสิบเห็นไหมมันขึ้นเรื่อยๆนี่โหคุณไปดูเลย มันยาวไปถึงเจ็ดสิบอ่ะ เนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยตั้งแต่สมมติถ้าผมทำจนหมดเนี่ยผมก็จะได้อะตั้งแต่เลเวลสี่สิบสี่ผมก็ได้เกือบ สองหมื่น กว่าเลยปะ เออ สองหมื่น กว่าเลยนะแต้มอ่ะเห็นไหมมันได้ แต่ว่าบางอันมันก็น้อยลงเห็นไหมอันอันอันนี้อันแรกๆนะอันแรกๆไม่เกี่ยวอันแรกๆมันได้หลักร้อยหลักสามร้อยสี่ร้อยเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ทุกคนก็ต้องขยันหน่อยนะเราก็มาไล่ทำตรงนี้ด้วยนะแถมได้เพชรด้วยนะครับเนี่ยมานั่งไล่ทำเลยอ่านนะมันทำอะไรบ้างกำจัดศัตรูสิบสามคนประมูลประมูลอ่าของ อ่าลงทะเบียนประกาศจับเนี่ยเราทำไปเลยนะครับผม เนี่ยไล่ทำให้หมดแล้วทุกคนก็จะทำจะได้ member ระดับเจ็ดนะแต่ถ้ามันไม่ถึงจริงๆเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งมันไม่ได้เหนื่อยเลยนะครับผมมาดูนี่นะครับที่ผมบอกว่ายังไงมันก็ได้ค่า member เอ สาม นะได้จากอะไรอีก มาดูเรื่องขนนกกันก่อนเลยนะครับผม นี่ ทุกคนเห็นไหมผมจะพูดถึงเรื่องขนนกเนี่ยหลายคนอ่ะบอกว่าผมเล่นสายฟรีสายลงทุนน้อยจะหาได้จากไหนผมไม่อยากเติมนะฮะก็อืมผมบอกเลยครับมันยากจริงๆทุกคนเรื่องนี้ผมต้องขออภัยด้วยแต่มันก็ยังพอหาได้บ้างอย่างเช่นอันนี้ เข้าไปที่อ่าร้านค้านะครับ เอ สาม เข้าไปที่ไอเทมการเงินแล้วก็ Go นะฮะเห็นไหมครับอันนี้เราสามารถใช้เพชรฟ้าซื้อได้วันละขวดแล้วก็ซื้อเลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยซื้อไว้นะครับตุนเอาไว้ก็ดีเพราะว่ามันก็ต้องซื้ออ่ะผมบอกไว้เลยว่ากรณีอ่าอันนี้หมด เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้มันได้แค่ยี่สิบเอ็ดวันใช่ไหมถ้ามันหมดมาเราจะเดือดร้อนนะฮะ เราจะต้องเราจะไม่มีแร่ให้เราอ่าเราจะเราจะไม่มีขนนกอ่ะในการไปฟาร์มแร่ไงมันจะลำบากในตอนท้ายไงผมก็ต้องสะสมไว้ทุกวันนะส่วนอันเนี้ยผมมองว่ายังไงมันก็จำเป็นถ้าเราเล่นเพื่อการเอิร์นจริงๆอ่ะผมมองว่ามันยังจำเป็นมากนะที่เราจะต้องเติมจริงๆนะครับแต่ยังไงคลิปนี้ไม่ใช่คลิปการชวนลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ก็ต้องตัดสินใจกันเองนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับผมผมไม่ได้ชวนใดๆนะผมแค่มาแนะนำมาพูดถึงว่าผมมาทำยังไงบ้างแค่นั้นเอง ก็ ถามว่า ถ้าเติมเนี่ยร้านจอนชาวไร่อ่ะจะถูกจะถูกมากนะครับมันจะตกราคาอยู่แค่สองร้อยหกสิบเก้าบาทนะอันเนี้ยถือว่าถูกนะเติมร้านจอนชาวไร่นะก็ถูกมาก ก็ประมาณนั้นนะครับผมแล้วแถมนี่มันได้นี่ด้วยค่า เอ สาม Member หนึ่งพัน คะแนนนะฮะ เห็นไหม หนึ่งพัน คะแนนไม่น้อยนะ ไม่น้อยเลยนะครับผม ถือว่าคุ้มผมว่าอันเนี้ยคุ้ม ได้ทั้งขนนกโอ้โหยี่สิบเอ็ดวันนะและแถมได้ค่า Member ตัวนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าผมก็ถือว่าแนะนำไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนนะครับสาย ลงทุนเนี่ยสายลงทุนกลางๆนะครับผม แนะนำผมทีคืออะไรดีนะครับผมแนะนำไม่ยากเลยนะครับสายลงทุนเนี่ย ผมจะพูดถึงนะตัวผมเองนะผมไม่ได้ชวนผู้คนลงทุนนะในตัวผมเองเนี่ยผมทำแบบนี้ เข้าไปที่ เอ สาม ผมซื้อแพ็คบรรลุหมดไปแล้วนะฮะเพราะว่าแพ็คบรรลุมันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะเป็นเป็นช่วงราคาถูกอ่ะมันขายห้าสิบดอลสี่พันเพชรอ่ะ สี่พันห้าร้อย เพชรอ่ะ สี่พันห้าร้อย เพชรห้าสิบดอลแต่อ่า สี่พันห้าร้อย เพชรเนี่ย แป๊บนึงนะผมคำนวณเป็นเงินไทยก่อนห้าสิบดอล มันประมาณ พันแปดปะ เออ ประมาณนั้นเนาะ เขาขออภัยด้วยถ้าคำนวณผิดนะ แต่ผมซื้อกับจอนชาวไร่ลดไปเกือบสี่ห้าร้อยเหลืออยู่ประมาณพันสามนะ ประมาณพันสามนิดๆนะ ก็จัดสองแพ็คเลยนะครับผม ก็ตกประมาณ สองพัน นิดๆนะ แล้วผมก็จะได้มีเงิน เดี๋ <coughs> ยวก่อนนะ เรื่องเงินอย่าเพิ่งพูดนะ ก็ผมก็ไปจัดแพ็คตัวนี้ ตอนนี้นะ ตอนนี้ที่ผมเห็นคุ้มที่สุดก็คือแพ็คอัพเครื่องประดับอินเนเซียน อันเนี้ยคุ้มสุดเพราะว่าหนึ่งคือได้อีเทอร์สองหมื่นใช้ หนึ่งพัน เพชรอะถ้าเราซื้อแพ็คตัวนั้นไปเราจะได้ถึงอ่าประมาณ เก้าพัน เพชร ใช่ไหมถ้าเราซื้อแพ็คนั้นไปอะประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทเนี่ยซื้อกับร้านจอนชาวไร่เนี่ยประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อยนี่แหละเราจะได้ อ่าประมาณ เก้าพัน เพชรแล้วคุณคิดดูนะ ซื้อแค่หนึ่งอันน่ะซื้อแค่ หนึ่งพัน เนี่ยเราจะได้สองร้อยล้าน สองร้อยล้านนะ ขนนกห้าอันนะ แล้วเครื่องประดับในตำนานอีกหนึ่งอัน อีเทอร์สองหมื่นก้อนคุณเอ้ยเงินใช้ไม่หมดเหมือนผมเนี่ยเห็นไหม เงินสำคัญมากเกมนี้ในการอัพโซลิงเกอร์ ใช่ไหมครับทุกคนก็คิดดูเอาละกันนะว่า ทุกวันนี้การที่ผมเนี่ยเร่งอัพโซลิงเกอร์ได้เพราะว่า แพ็กเกจเมื่อกี้เลยนะครับผมเพราะหนึ่งคือเนี่ยเรามากวาดล้าง quest พื้นที่เนี่ยครับผมนี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู กวาดล้าง ทุกวันเนี่ยผมมากวาดล้าง quest พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ผมจะได้วันหนึ่งประมาณเกือบห้าร้อยโซลิงเกอร์เลย พื้นที่ อันสุดท้ายล่างสุดนี่นะ เห็นไหม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บนึงนะครับเนี่ย ทุกคนเนี่ยมากวาดล้างที่เนี่ยมันจะได้ประมาณสี่ร้อยยี่สิบเออผมพูดผิดสามรอบนะ สามรอบเนี่ยผมได้มาสี่ร้อยยี่สิบอันน่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ก็ทุกคนไม่ต้องไปรวมแล้วนะผมจะไม่รวมแล้วเพราะว่าเงินเราเยอะแล้วไงพอเงินเราเยอะปุ๊บเราก็เปิดแล้วก็อัพโซลิงเกอร์รัวๆเลยอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้อ่าให้ตัวโซลิงเกอร์เราเป็นเทพเจ้าให้ไวนะครับ เห็นไหมเนี่ยผมเงินมันก็ถือว่าเยอะแล้วตอนนี้โซลิงเกอร์ผมค่อนข้างที่จะค่าพลังสูงมากแล้วตอนนี้นะฮะนี่หกสิบเอ็ดแล้วนะครับทุกคนผมใกล้จะเป็นเทพเจ้าแล้วอีกยี่สิบเวลเองอีกสิบเก้าเวลเองนะฮะ แล้วก็กิจกรรมตัวนี้ผมก็ใกล้จะผ่านแล้วนะครับนี่นี่มาดูกัน กิจกรรมทั้งหมด นี่นะครับ ผมเหลืออีกแค่ สองแสนห้าหมื่น เห็นไหม ผมก็จะได้อินเนเทียนฟรี หนึ่งแสนก้อนแล้วนะครับ ประมาณนี้แถมได้ขนนกด้วยนะ ก็เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวนะครับผม แต่ไม่ได้ชักชวนนะ คลิปนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ จริงๆก็มีเรื่องหลายเรื่องที่พูดอีกมากมายนะกันนะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป ก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปนะ โอเคนะครับ ถ้ามีประโยชน์ไงฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ